ยากุซ่า พวกแก๊งนักเลงญี่ปุ่นเหรอ ฉันจะไปตรวจดูจากด้านบน ส่วนเรื่องยากุซ่าก็ฝากด้วยแล้วกัน
ผมไปด้วย ยุ่งจริงๆเลย อีกนิดเดียวผมก็จัดการได้แล้วแท้ๆ
ทรงผมอะไรของนายเนี่ย วิกหรือไง
แค่คืนเดียวผมมันก็ยาวแล้วเฟ้ย
นึกว่าพอหลงยุคญี่ปุ่นแล้วนายจะเรียบร้อยขึ้นมาบ้าง แต่เหมือนเด็กดื้อคนนั้นจะกลับมาแล้วสินะ
หิวแล้วใช่ปะ สภาพนายดูไม่ไหวเลยนะเนี่ย
อุ้ยแหม เปลี่ยนทรงผมแล้วดูดีนะครับเนี่ย
พูดบ้าอะไรของนาย เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมากี่รอบแล้ว
กรีนแลนเทิร์นเหรอ ไม่ใช่จัสติสลีกแต่เป็นยากุซ่าลีกมากกว่ามั้ง
มุกไม่หาพากันเครียด